สินค้าของเรายังไงบ้างครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทางด้านของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับ เชิญทาง PTG ให้เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนรายการไทย GP นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ทางกลุ่มบริษัท PTG นะครับได้เข้ามาร่วมเป็นผู้สนับสนุนทางด้านของกีฬา สปอร์ตนะครับทางด้านกีฬาระดับโลกนะครับซึ่งไทย GP ก็เป็น ระดับโลกที่เขาให้การยอมรับนะครับแล้วก็สนามในประเทศไทยก็เป็นสนามที่ได้รับการยอมรับนะครับว่าเราเป็น สนามที่ ใหญ่โตนะครับอลังการนะครับแล้วก็จัดงานได้ดีนะครับสำหรับกลุ่มบริษัท PTG เองเราเองเนี่ยเรามุ่งหวังว่าการที่เราเข้ามาสนับสนุนเรามุ่งหวังว่าทางด้านของ ชาวต่างประเทศจะได้เห็นทางด้านของศักยภาพของประเทศไทยนะครับแล้วก็สื่อสารทางด้านของภูมิปัญญาของไทยนะครับ ไทยซอฟต์พาวเวอร์นะครับไปยังทั่วโลกนะครับซึ่งส่งผลให้ทางด้านของประเทศของเราเองเนี่ยได้เป็นที่ รู้จักของชาวต่างประเทศมากๆขึ้นอย่างที่ท่านผู้ว่าได้เรียนไว้แล้วนะครับว่าเรามีความตั้งใจว่าเราจะเพิ่มจำนวนของชาวต่างประเทศเข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยให้ได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าในแง่ของการจัดอะไรพวกนี้เราก็ได้รับประสบการณ์นะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งตรงจุดนี้เองประเทศไทยเราเองเนี่ยเราถือว่าเป็นประเทศที่มีความ เชี่ยวชาญในทางด้านของการต้อนรับนะครับเราเป็นประเทศที่มีความยิ้มแย้มมีอาหารมีอะไรที่เป็นที่ดึงดูดนะครับให้กับชาวต่างประเทศเป็นอย่างดีนะครับซึ่งตรงจุดนี้ PT เองนะครับเราก็ มีความภูมิใจนะครับที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์เศรษฐกิจของประเทศนะครับ สื่อสารภูมิปัญญาของชาวไทยนะครับแล้วก็สนับสนุนให้คนไทยทุกคนนะครับได้อยู่ดีมีสุขนะครับ